พี่น้องบอกว่าเจ้าแก้วสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะมาแล้วมาแล้วหัวหน้าข่อยมาแล้วมาแล้วลูกพี่ ค่ะ เอาคือไปไกลข่อยแต่ล่ะ โอติ เมียบ้านเพิ่นได้เวียกได้อันนี้เนาะ ตัดหญ้าตัดยุง <laughs> ขาแขนขาลาลอยเบิดโอ้มื้อนี้เดาออกบ่น้อนี่เนาะ ฟงเฟียดออกอีกแล้วเนาะข่อยว่านี่ อิหยังก่อ แบกไม้เบิดมื้อ มีมได้พักได้ผ่อนบ่น้อ คือบ่น้อบัดนี้น้อ ว่าสิว่าปลุกเอากูแหน่เด้อสิว่าเด้เนาะ เจ้าต้องนอนนี่เด้คันสิให้ปลุกอะ
กล้องกันไง
ห้ามไปนอนรถ
ไอ้ก็ได้
เพราะว่ามันหาปล่องออกยาก
น้องก็นึกว่าไอ้สิเอาแบบน้อยๆเอารุ่นนี้เลย บ่ต้องเป่าเลยเนาะ เอารุ่นนี้เลย
เป่าคือเก่า
หน้าหนาวดิเตรียมตัวรถ หากซี่หมดก็ก็
เออคือจังอันอันนี้นี่ล่ะ
ยังไม่ใส่
เอาเอาวุ่นวายไฟกะตาละบัดนี้เออเอา เบิดแล้ว นี่นี่นี่เอานี่ก็ได้แต่ว่าเอาลงข้างล่างให้นี่ นั่นล่ะ มาตรฐาน นี่แหล้วมุดออกน้ำข่อยนี่ เพราะว่าเขาตันเบิด
วัดเลยรถตัน
ชีวิตเกินร้อยไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นหยังเฮ็ดผู้ฮู้พี่พี่เฮ็ดขอหม้อแค่แม่อยู่ <laughs> คือจัง คือจังอันอิหยังก็เฉียดบักแอนี่ล่ะ เอาติ จะเริ่มทำการแสดงแล้วพี่น้อง
ชุดขาวชุดขาวไปวัด
เป็นตะข้อแตกเนาะ <laughs> ฮะ บ่เฮ็ดคลิป
ตาตลอดเลย
ที่มียอดขายสูงสุดถึง ส
บ่ทันได้เห็นหน้าแอดมินอยู่สูมันสิเอาบ่นี่สาธุแล้วสาธุแล้วเจ้านั่นแหมเอาแม่เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วเอาสิ <laughs> รุ่นน้ำเปล่าเนาะเอาอีกแล้วแองกี้ฮอดกับว่าซื้อซ้ำเว้าซื่อๆใส่กาแฟ
สี่ตัวตรง
อ้า
บาทหนึ่งบาทหนึ่งสี่ตัวตรง
บาทเดียว
แปดพันแปด
เออบาทหนึ่งแปดหมื่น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 มา
บาท
แปดพันแปด
เท่ากับว่าซื้อจักห้าบาทเลยเนาะ
ซื้อบาทเดียว
<laughs> เนาะ
ผสมศักดิ์ศรีให้
อีหลี
ได้อันหนึ่งแปดอยู่ได้สี่เก้าก็ได้หนึ่งแปดก็ได้
มาศูนย์แต่สูผู้หมานแหมเงึดคักแล้วว่าเว้ากันแล้วว่าแองจี้ข้าฝอยแล้วว่าบ่ซื้อแหม
ก็ดีเดี๋ยว คอยปากสื่อจากกระบอกสื่อไอ้คอย
ฮอดก็บ่ได้เออนั่นล่ะมันฮอดก็บ่ซื้อฮอดก็บ่ได้ซ้ำบ่ได้
สามตัวเขาก็ถือสี่ตัวก็ถือสองตัวเขาก็ถือ
หยัง เออนั่นโอ้นั่น <laughs> ก็เลยสิสะดุด
เมื่อยเมื่อยลำไย
ไปศูนย์ชึบมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมามามาคุยกันเดี๋ยวนี้เร็วเร็ว
ยังคะ
<laughs> เตรียมทามาพร้อมเตรียมทามาพร้อม
ฮะ ยังยิงอีกยังอีกยังอีกคะ
เออ เตรียมทามาพร้อมเร็วๆมันต้องมีแนวเฮ็ดเด้
ยังอีก ได้ยัง
เออ
ได้ยังคะ
ฮะ
ฮะ
มันต้องมีแนวเฮ็ดตัวเฮ็ดหยังดีเหรอเฮ็ดหยังดีวะ
ไอ้เฮ็ดยังคะแบบ
ฮะขอบคุณไมพัสลีก็เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดยังคะ
เอาเปิดเพลงขึ้นตีลังกาเดาเอาสาดมาปูม้วนพร้อมเออนั่นละ
ไป แม่ส่งก็มาเสียส่งตัว
<laughs> เอาบ่บ่เป็นหยังได้ล่ะสเปรย์แม่หลายอยู่
เสียกะโอ้ตีกะไอรีเตีย
เออ เออเว้าเล่น <laughs> โอ้ยเนาะ
อร่อยดีอร่อยด
ว่าไปใช่จ้ะ เออนั่นเออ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 โอ้ยเออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวจับกล้อง
ี ฮะ
ลายเพิ่นนี่เฮ็ดอันนี้เห็นดูแล้วอันเพิ่นนี่บ่ทันได้เคยเห็นจักเที่ย
เร็ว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 
เอากล้องออกเอากล้องออกเคียงเคียงเคียง
เอาไปค่อยก็ต้องเต้น
บ่ เต้นบ่เป็นก็ต้องเป็นล่ะเพราะว่ามาอยู่กับหมอแล้วมันต้องมีซึมซับบ้าง
เร็ว
มันต้องมีซึมซับบ้าง
เอาเต้นเลยไม่ต้องไม่สอนหรอกเต้นเลยเต้นเลย
เออ เอาตีลังกาตีลังกาเอาตีลังกา
เต้นไหนเต้นไหนก็เต้นเอาเต้นไหนก็เต้นตัวเต้นตัวเต้นไปตัว
ว้าว อุ้ยนั่นกดขึ้นแล้วมันเอาให้บ่ถือทางแม่สู
มาสอนไป
โอ้
เอาเต้นเลย
กูละเงิด
เอา
เอาพร้อมกันเลยก็ได้เอา อันหนึ่งสองสาม ฮึบฮึบฮึบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวอย่างอยู่แซมมึงมาเห็นให้เขาบ้าง
มันยังเห็นสิ
เออ
โอ้ยไม่เห็นสิ
เออเออเออ
ไม่แง่แง่แง่
เออเออเอาเห็นตัวอย่างเห็นตัวอย่าง
เอาเลยเอา หนึ่งสองสาม
ฮึบฮึบฮึบแต่ละแต่ละแต่ละแต่เออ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 
โอ้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเป็นตาหายไปเป็นตาหายไปเป็นตาหายไป พอใจไป เป็นตาได้รางวัลบ่
ไปได้น้ำมูกป่ะเนี่ย
บ่ มึงน่ะเป็นตัวอย่างให้เขาซื่อๆโอ๊ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณพี่แก้มด้วยนะครับ
เออมึงก็สิได้ค่ากาแฟน้ำเด็กหน่อยสองตัวนี่แหละมึงเสียกูนี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาถือไว้มันนะถือไว้มันนะ
ครับ เอา ถือไว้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 ก่อนถือไว้ก่อน
เออ
เอามาอีกแล้วตีโอ้ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อนี่
เออ เป็นแต่ได้กินกาแฟน้ำบอกเกาะ คนละพวงเท่ากันเท่ากัน
เหมือนเหมือนเดิมใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
เท่ากัน
พี่พาวันเหมือนเดิม พาวันเนาะ
พี่สาวคนเดิมค่ะพี่
พี่อะไรนะ
ทิพาวันพี่พี่ภาวัน
นะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับจากกรุงเทพเนาะ
แมน
พามาจาก
ครับ
เออแล้วให้ถามมาให้แล้วอันที่ให้ไปน่ะใส่ไปใส่หนีแล้วไป
ใส่แล้วค่ะใส่แล้วใช้หมดแล้วใช้นี่หมดแล้วนะคะพี่ขา
เออใส่แล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาขึ้นนี้นะ
ว่าสิว่าอยู่ดอก พี่พี่ทิพาวันเอ้ยสิเศร้าเป็นหมอลำแล้วล่ะสิไปเป็นแอดมินเพราะว่าแอดมินน่ะได้มาไล่คู่มือเอารถหมานคักซะแซ่มึงกับกูไปเป็นแอดมินคู่กันเฮา
โอ้ได้ยี่สิบบาทว่าไงเนี่ย
ปานมันได้ละแม่สูกูบ่ทันได้ได้พ่อบาทอยู่
เอาอีหลีไอมิน ไอมิน เอฟ ซี หลายโดนหน้ากันถึงหลาย
อีหลีบังมันไปมันไปทางหนามันไปได้มาไล่มาหอบเอาเหยาะเอาเหยาะมา
มาได้ก็ได้อีกก็ได้อีกไม่เข้ามาไม่ก็ได้อีก
เก็บเอาเก็บเอาไปเลย
เออเก็บเอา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 
แม่เขาจะหอมแก้มข่อยก็ต้องหลายเลยทั้งหอมทั้งกอดพร้อม
เสียสาวด้วยเนี่ย
ฮะ
เสียสาวด้วยก็สิได้แต่ละบาท
เสียโอ
เออเสีย้เสียบริสุทธิ์พร้อม
ย
เสียบริสุทธิ์
บ่แม่น มันถือเคียงมันได้ล่ะมันก็ต้องการสิ่งนี้ล่ะเออ
แม่น อืมทั้งหอมทั้งกอดทั้งงูสารพัดว่า
อีหลี
เอฟ ซี เขาแม่มีเขาตาหักนะ
คะ
น่ารักมากเล่ยแม่น่ารักมากเลยอ่ะใช่ขอบคุณมากครับผลงานตอบรับดีมากเลยขอบคุณมากครับแม่
ถ่ายรูปได้ไหม ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาแม่ขอบคุณที่เลี้ยงให้เจ้า
ส่งงานส่งงาน
ส่งงานหน่อย
หันมา โอ้ย
อ่า
คือมีเสียงมีหยังตัดคือแต่ ขอบคุณพี่ทิพวรรณด้วยนะคะพี่สาวแสนสวย
เฮงๆปังๆมันๆเด้
เราเป็น เอฟซีเออเราเป็น เอฟซีแอดมิน
เอฟ ซีเอฟ ซี พวกนี้นะคะแอดมิน เอฟ ซี แอดมินนะคะ
สุขภาพแข็งแรงด้วยครับเด้
แล้
นะครับ
อ
วจะมีมาเรื่อยๆเทศกาลโน่นนี่นั่นแล้วว่าเออแต่ว่าทำตัวให้ดีๆนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอเคครับผม
เราจะสร้างความสุขให้เนาะ
ขอบคุณครับผม แต่ความสุขให้ค่ะ
เออ สั่งความสุขเด้ออย่าสั่งความรำคาญเด้อ
ก็จะเป็นบ้าๆบอๆคือพวกวันนี้แล้ว
ไม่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 รำคาญครับไม่มีรำคาญ
<laughs> ไอ้ไอ้ชอบเป็นหมอลำมาไปเป็นแอดมิน ยังบ่เห็นบ่ถ้าไปเอกต้นก็ยังอัน ออนซ่อนสะออนไลน์
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวสิสร้างความสุขให้อีกเนาะ
แม่ค่ะขอบคุณครับขอบ
บอกเนาะ
โอเคค่ะกาแฟคนละแก้วผู้ใดแล้วกินมาที่นี่
กาแฟว่าเราแก้วของกินอื่นโอเคค่ะเอากาแฟยุ่งเทพเดี๋ยวยุ่งเทพเอายุ่งเทพ
โอ้ <laughs> เมาเล่น เออย่ำใดก็ย่ำนั่นละบ่เว้าเล่น
เอายุ่งเทพจะอีหลีให้อีหลี
เดี๋ยวสิเรียกอีหลีดอก
เอาติเออ
เอายุ่งเทพโอเคค่ะขอบคุณแม่พ่อนะคะแม่แก้มค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครบแปดนาทีไปนั่น
ครบแล้ว เอาละค่ะพี่น้องนะคะ เตรียมตัวขึ้นลำต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ